ต่อไปเรามาพูดถึงตำไทยนะครับขนมไทยรัฐบาลไทยเดี๋ยวเท้าความนิดนึงนะ อาจารย์ให้ตัวเด่นไป ช่วงไลฟ์ไป น่าจะวันอะไรเนาะ วันนี้วัน วันพุธวันที่น่าจะให้ไปวันศุกร์หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเนาะ วันจันทร์ไม่ได้ไลฟ์ วันศุกร์ได้ไลฟ์หรือเปล่าหรือจะพุธก่อน อาจารย์ให้ตัวไหนนะครับทุกคน นะใครจำได้นะพิมพ์มาเดี๋ยวจะอธิบายว่า อาจารย์เด่นตัวไหนแล้วก็ในส่วนที่ชอบจะบอกบนล่างเลย นะครับ อ่ะใคร เอฟ ซี ตัวจริงเอาคุณแมนนะครับคุณแมนไม่พลาด นะ สองและสาม สองและสามนะครับ เดี๋ยวจะได้บอกด้วยว่าส่วนไหนนะในตัวเด่น อาจารย์ให้สองและสาม อาจารย์มักและคิดว่ามาเนี่ย คือสองเด้อพี่น้อง แต่มันเป็นสูตรบนนะครับแต่อาจารย์ก็เอาซื้อลอตเตอรี่เพื่อถูกรางวัลใหญ่ แต่ให้กันล่างนะครับบนกันล่างนะล่างมาบนบนมาล่างได้หมดแต่มันเป็นสูตรบนนะครับสูตรบน เหมือนเหมือนเมื่อกี้อ่ะนะ เหมือนเมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้เปรียบเทียบชนเท่าไหร่เพราะอยู่อยู่กาฬสินธุ์ เกือบสิบวันนะครับไปงานขาวดำเขานะ ก็ ก็เลยตัดเนี่ย คิดว่ามันจะไม่มาเร็วนะไม่ว่าหกหรือเก้าคิดว่าจะเอาไปใส่เดือนธันวา เพราะเลขมันจะไปวิ่งเดือนประมาณธันวาเคยเคยถูกธันวามกราในเก้าสี่เก้าห้า หกห้าไปก่อนนะคิดอย่างนี้ไหมก็คิด ก็เลย ไม่ได้อยู่กับตัวเลขนะครับไป อยู่งานขาวดำ เป็นสิบสิบวันนะครับไม่ได้ ไม่ได้เทียบชนไม่ได้จับสูตรก็เลยมานั่ง ทบทวนดู อ่ะก็เลยตัวที่มันเป็นบนบนเลยเนี่ย เนี่ยก็คือสองของ ของงวดนี้นะครับส่วนชุดเต็มนะ บางคนอาจารย์ให้สองกับสามไปซื้อสองสามมันก็ ก็ไม่รู้เนาะมันมันเป็นเลข เลขเด็กเนาะ เด็กนักเรียนไหม ถามว่ามันคือเลขอะไรก็ว่ารถทะเบียนรถบางคนก็ อาจารย์ไม่ได้ติดตามข่าวรู้แต่ว่าไม่อยากดูว่ามัน มันหดหูใจเห็นไหมอดเบิงเบิงกับพานแต่แค่แค่ดูกับพ่อ ก็เลยบ่จากเบิ่งมันคิดสภาพหัวอกของพ่อแม่แม่ลูกไปโรงเรียนลูกไปทัศนศึกษาเนี่ยแม่โอ้หัวอกสลายก็เลย อ่ะ ก็เลยได้ได้เด่นสองและสามนะครับอาจารย์ชอบทุกหางใน เลขท้ายเลขสามตัว นะครับ แต่ทุกหลักก็ชอบหมดนั่นนะครับทุกหลักชอบหมดอย่าลืมนะครับสองคือบนเนอะ เนี่ย ตัวเน้นที่อาจารย์เอาขึ้นไปบนน่ะนะ คืออยากคิดว่า ถึงมันเป็นล่างก็เป็นตัวเน้นน่ะ มันมาแล้วมาอีกมันจะชอบชอบปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนก็คือสามหกก็มาสามเจ็ดก็มานะ เลขมันขยัน ในส่วนของหลักสามนะนะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะ ในส่วนของห้องแนวทางอาจารย์เล่นตัวไหนนะทุกคนน่าจะรู้เพราะ อาจารย์ให้ดูลอตเตอรี่ไปหมดเนาะ สองห้อง นะให้ดูประมาณครึ่งวันเลยก็เลยลบไปแล้วล่ะ ว่าอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไปตัวไหนหางละสิบใบ นะครับในส่วนแต่ละหลัก น่าจะรู้กันอยู่ นะครับ แต่มันไม่ได้อยู่ในเครื่องนี้อาจจะอยู่ในเครื่องนี้ลอตเตอรี่ก็เลยโชว์ไม่ได้เนาะแต่ก็ซื้อหนักอยู่ก็หมัดนะครับลองเอาไปพิจารณาดูเด้อนะถ้าชอบก็ ลอง หาลอตเตอรี่บ้างนะครับ นะแล้วก็ ค่อยเจอกัน ในวัน ศุกร์เนาะในส่วนออมสินธกสนะออมสินงวดที่แล้วก็ เต็มเต็มสามตัวตรงแต่ในในกลุ่ม กลุ่มเฟซก็ลงให้แล้วเนาะนะใครที่อยู่ในกลุ่มหวยไฟฟ้าและก็ ในห้องแนวทางก็ลงให้หมดไม่ได้ติดค้างอะไรนะครับครบเซตนะครับทุกอย่างนะเดี๋ยวรอในส่วนของ วันวันศุกร์เนาะ มันก็ใกล้ทางมาแล้วค่อยค่อย มาดูกันนะติดตามกันอีกทีนึงนะครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยว เดี๋ยว รอรับสินค้าก่อนนะครับเขามาส่งของนะ นะครับก็เพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่องพี่น้องนะครับร่วมทำบุญกฐินสร้างโบสถ์ศาลาด้วยกันด้วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ เค เอส เอส Plus นะครับของ แบรนด์ของอาจารย์เองนะครับนะ หรือจะเข้าไปดูใน เพจนะครับก็เป็นเพจ